สวัสดีครับศึกONEลุมพินีที่134ศุกร์ที่21พฤศจิกายน 1 ทุ่มครึ่งสนามมวยONEลุมพินีคัดมวยชอบมาฝากด้วยกันเนี่ย หลายคู่เลยนะครับเริ่มต้นกันที่คู่เอกนะฮะที่ผมจะคัดมาฝากเนี่ยขอเป็นวิเคราะห์คู่เอกก่อนเลยนะฮะของศึกONEลุมพินีที่134เป็นยอดเหล็กเพชรออัจฉริยะ หรือยอดเหล็กเพชรทีเด็ด99นะฮะ เจอกับอานานมัมมารอฟจากอาเซอร์ไบจัน คู่นี้ ถูกประกบมาให้เป็นคู่เอกของรายการONEลุมพินีที่134นะครับทางด้านของยอดเหล็กเพชรเนี่ยนะฮะสูง162เซนติเมตรเองนะครับสำหรับไฟนี้นะจะเสียเปรียบรูปร่างช่วงชกทางด้านของอามัมมัมรอฟอยู่11เซนเลยนะครับ หรือจะพูดตรงๆว่าเสียเปรียบรูปร่างช่วงชกมากพอสมควรนะเพราะว่าเท่าที่ดูนะเจ้าอามัมมัมรอฟเนี่ยไฟที่เจอกับเจ้าคมอาวุธเนี่ย ก็ถือว่าใหญ่กว่าคมอาวุธอยู่พอสมควรเลยเพราะว่ายอดเหล็กเพชรกับคมอาวุธเนี่ยเคยยืนประชันหน้ากันมาแล้วครับก็ตัวพอๆกันนะครับเพราะฉะนั้นไฟนี้ผมมองว่าเสียเปรียบรูปร่างเยอะเลยนะครับมาเช็คฟอร์มล่าสุดของทั้งคู่ครับเข้ามาชกONEลุมพินีเนี่ย เริ่มต้นกันที่คู่ชกของยอดเหล็กเพชรกันเลยนะครับเป็น อันนามัมมาดอฟจากอาเซอร์ไบจันทรงมวยเนี่ยโหดมากครับหนักมากมีความเร็วนะครับและที่สำคัญได้ใหญ่ด้วยไฟนี้นะ ก็ชนะน็อกคมอาวุธ FA Group มาครับในการเปิดตัวในONEลุมพินีนะฮะ ทางด้านของยอดเหล็กเพชรนี่นะครับฟอร์มล่าสุดเนี่ยนะฮะแพ้ชิมอนแพ้ป้อมเหล็กเพชรแล้วก็ชนะดอนคิงโยธาลักษ์นะฮะแล้วก็ชนะป้อมเพชรมานะครับทรงมวยคู่นี้ถามว่าอาวุธหนักเนี่ยพอๆกันนะครับแต่ลองสังเกตดูดีๆครับรูปร่างช่วงชกของยอดเหล็กเพชรเนี่ยเสียเปรียบทางด้านของอามัมมารอฟครับและที่สำคัญครับเสียเปรียบความเร็วด้วย ลองคิดดูครับว่าถ้าเกิดเจอกันจริงๆรูปเกมมันจะเป็นยังไงแน่นอนครับฝรั่งเนี่ยหรืออาเซอร์ไบจันหรือมัมมาดอฟเนี่ยเขาจะต้องมาใช้ความเร็วนะครับเขาจะใช้ความเร็วปุ๊บมันจะไปตรงกับจุดอ่อนของยอดเหล็กเพชรที่ผมมองว่าช้าอยู่นะเพราะฉะนั้นแล้วคู่นี้เนี่ย โมเมนตัมเนี่ยผมว่าน่าจะไปอยู่ที่ความเร็วแหละครับความเร็วเนี่ยถ้าเกิดหลายคนยังไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงครับก็ดูหนุ่มสุรินทร์กับนารากะก็แล้วกันครับก็ดูบรรลือโลกกับทางด้านของ นารากะก็แล้วกันครับความเร็วมีผลจริงๆต่อเกมการชกกัน ต่อเกมการชกบนเวทีจริงๆครับคู่นี้ผมคาดว่า ไม่น่าจะทุบนับทุบน็อกกันหรอกอย่างแย่เนี่ยก็น่าจะแพ้คะแนนครับยอดเหล็กเพชรไฟนี้ถามว่าถ้าโดนยอดเหล็กเพชรมีโอกาสหล่นไหมก็มีโอกาสหล่นครับแต่อันนามาบดอฟเนี่ยใหญ่แล้วก็ มีความเร็วได้เปรียบ เยอะจริงครับไฟนี้นะสำหรับมุมมองของผมเพียงคนเดียวครับย้ำนะสำหรับมุมมองของผมเพียงคนเดียวนอกจากว่าเกมนี้ยอดเหล็กเพชรจะเพิ่มความเร็วมานะครับทุกคนก็ลองคิดดูว่าความเร็วของยอดเหล็กเพชรมันจะเพิ่มได้ในระยะเวลากระชั้นชิดไหมก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะฮะสำหรับคู่นี้นะ ก็มาต่อกันที่คู่รองคู่เอกครับเด็ดดวงเล็กทีเด็ด99เจอกับวุฒิไกรวจักรวุฒิครับคู่นี้เจอกันในฐานะคู่รองคู่เอกนะผมกล้าบอกตรงๆเลยนะว่าคู่นี้ไม่ใช่งานง่ายของทั้งคู่อย่างแน่นอนครับเพราะว่าเก่งมาเจอเก่งนะครับเด็ดดวงเล็กเนี่ยมีสัญญาใน ONE ใหญ่นะครับส่วนทางด้านของวุฒิไกรเนี่ยชนะน็อก4ไฟต์รวดเลยนะครับคู่นี้เจอกันประมาณ catchweight แหละนะครับไม่เกินแบนตัมเวทก็น่าอยู่ประมาณ140 ปอนด์นะครับเด็ดดวงเล็กเนี่ย22 ปีสูง176อยู่กับเฮียตีทีเด็ด99นะครับส่วนนั้นของวุฒิไกรเนี่ย24 ปีสูง175 เซนสังกัดเพชรเกียรติเพชรครับเริ่มต้นที่เด็ดดวงเล็กเนี่ยเป็นมวยขวาฝีมือหัวจิตหัวใจเกินร้อยขวาสั่งได้ขวายาวๆขวา 5G นะครับล่าสุดเนี่ยชนะบัวเขียวปอเปาอินแพ้อัสลามจอนแพ้น็อกอับซาดุลามานะครับส่วนวุฒิไกรเนี่ยนะครับทรงมวยฝีมือครบเครื่องนะครับมีความคมและก็ความเร็วมี IQ แก้เกมบนเวทีเอาตัวรอดได้เองนะครับล่าสุดเนี่ยชนะน็อก4ไฟต์รวดอย่างที่บอกไว้ข้างต้นแล้วครับ ชนะยอดขุนศึกไว้ที่เวทีมวยช่อง 7 ชนะเตาฟิกไว้ที่เวทีวันชนะเอมุยไว้ที่เวทีวันนะครับแล้วก็ชนะช่างทองเอ็มยูเดนโดนเสียนับ8ก่อนนะไฟเสียนับ8ก่อนด้วยนะไฟที่เจอกับช่างทองเอ็มยูเดนนะครับคู่นี้วัดกันที่ใครจะขวาของใครจะคมกว่าบอกเลยครับว่าไม่ใช่งานง่ายของคู่อย่างแน่นอนครับเพราะว่าจะเป็นเกมยาว 100% เลยครับผมฟันธงฟันเชียร์เลยครับ 100% ไปที่ไม่มีใครน็อกใครได้อย่างแน่นอนครับสำหรับไฟนี้นะ ก็แต่ผมก็ยังชอบไปที่วุฒิไกรวจักรวุฒิมากกว่านะครับเพราะว่าถ้าว่าเขาชนะคนที่ได้สัญญาเนี่ย แรงกระตุ้นแรงกระตั้นอะไรพวกนี้เนี่ยอาจจะมีมากกว่าทางด้านของเด็ดดวงเล็กครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ฝีมือทั้งคู่แต่ผมยังแอบเอียงนิดไปที่วุฒิไกรวจักรวุฒิครับเพราะว่าไฟก่อนเนี่ยเด็ดดวงเล็กก็ไม่โดนบี้หนักๆก็เกือบไปไม่รอดเหมือนกันนะยก2นะครับพอดีว่าผมมาเห็นความต่างของเจ้าบัวเขียวกับเจ้าวุฒิไกรเนี่ยมันต่างกันคือการ speed เข้าทำนะครับบัวเขียวเนี่ยอาจจะเข้าหลวมไปหน่อยทำให้ ทางด้านของเด็ดดวงเล็กเนี่ยมีโอกาสใช้แข้ง 5G ได้มากกว่าแต่วุฒิไกรเนี่ยเป็นมวยที่เร็วนะมีความเร็วแล้วก็ บอกเลยว่า น้อยครั้งมากที่จะเข้าหลวมนะครับนี่คือเหตุผลแหละที่ผมให้ไปที่ แอบเอียงๆนิดๆไปที่วุฒิไกรวจักรวุฒิครับมวยคู่นี้สูสีกันมวยคู่นี้สูสีกันมากๆผมบอกเลยไม่เชื่อรอดูได้เลยนะครับ แต่เอียงๆนะครับเอียงๆหน่อยนิดนึงนะครับ ถ้าใครชอบสายสูงก็เชียร์ไปที่สายสูงก่อนเลยครับเดี๋ยวเอียงๆไปด้วยกันนะฮะ มาต่อกันที่คู่ของเรนนี่บาซี่เจอกับอิซัตมูซาเอฟนะฮะ คู่นี้ชกกันเป็นคู่ที่10ของรายการONEลุมพินีสัปดาห์ที่134นะฮะ มาดูกันที่ฝั่งของเรนนี่บาซี่กันก่อนเลยนะครับ180 เซน จากอิตาลีอายุ21 ปีนะฮะ เมื่อปี66เนี่ยชกไป3ไฟต์นะในรายการONEลุมพินีเนี่ยนะฮะแพ้2ครั้งชนะ1ครั้งแพ้น็อกเสียแบ็คแล้วก็แพ้เฟอร์ซานเช็คคนที่โดนหมัดกุหลาบดำล่วงไปนั่นแหละแต่ก็ มีชนะน็อกเจ้านนทกิจตอหมอศรีนะฮะสำหรับเจ้าเรนนี่บาซี่นะทรงมวยสูงยาวเข่าดีออกหมัดชิงในจังหวะแรกได้รวดเร็วแล้วก็อันตรายค่อนข้างหนักหน่วงนะเป็นมวยใหญ่ยาวถ้าโดนเต็มๆก็มีสิทธิ์หลับนะครับส่วนอิยาสมูซาเอฟเนี่ย อายุ 26 ปีสูง 173 เซนติเมตรทีมเมดี้ซาตูนะฮะจากรัสเซียอิยาสมูซาเอฟเนี่ยล่าสุดแพ้วรพลลูกที่พ่อลงต้มมานะฮะโดนเข่าไปนะแล้วก็มีชนะซุปเปอร์บอลที่99แล้วก็แพ้ยอด IQ นะฮะคู่นี้ชัดเจนนะไม่ซับซ้อนนะเท่าที่ผมดูเรนนี่บาซี่เนี่ยหยุดไปนานเลยตั้งแต่ปี 66 เลยนะครับปีนี้ปี 68 จะเข้าปี 69 แล้ว 2 ปีแล้วนะ ถึงแม้ว่าล่าสุดจะชนะน็อกเจ้าไทเกอร์ลูกมหาธาตุมาก็ตามครับแต่นั่นก็ในรายการไทยไฟนะนวมไทยไฟกับนวมวันเนี่ยค่อนข้างต่างกันเยอะนะครับคู่นี้หมัดของอิสยัตคมกว่าอย่างแน่นอนครับถ้าพูดถึงเรื่องหมัดนะ ส่วนวงในเรนนี่บาซี่ดูแล้วว่าสูงไม่น่ากลัวเหรอผมบอกเลยครับวงในคงไม่ตีแบบโหดเหมือนเจ้าวรพลแล้วแหละนะครับถ้าสู้กันด้วย signature หลักๆของทั้งสองเนี่ยก็น่าจะเป็นเกมที่สู้กันด้วยหมัดแหละนะครับสำหรับ2คนนี้นะ ถ้าสู้กันด้วยหมัดจริงๆเนี่ยผมก็ยังมองว่า หมัดของอิซัตมูซาเอฟเนี่ยมีภาษีดูดีกว่าทางด้านของเรนนี่บาซี่อย่างแน่นอนครับถึงแม้ว่าเรนนี่บาซี่จะได้เปรียบรูปร่างช่วงชกใหญ่กว่าก็จริงครับแต่ถ้าพูดถึงเรื่อง skill การออกหมัดแล้วเนี่ยผมว่าความแม่นยำเนี่ยอยู่ที่อิซัตมูซาเอฟนะครับห่างกัน7เซนก็ต้องมาลุ้นดูครับว่าใครจะโดนใครก่อนแต่คู่นี้ผมก็ยังเอียงไปที่มวยรัสเซียอย่างอิสยัตมูซาเอฟครับชอบจัดขัดสวนครับวัยรุ่นนะฮะ ต่อกันที่คู่ของยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจต versus กับเจคอบทอมสันจากสหราชอาณาจักรอังกฤษนักชกแชมป์ดีกรี Road to ONE นะครับสำหรับเจ้าเจคอบทอมสันนะครับคู่นี้ชกกันในฐานะคู่ที่ 9 ของรายการศึกONEลุมพินีสัปดาห์ที่ 134 นะครับเจอกันรุ่นฟลายเวทไม่เกิน 135 ปอนด์นะครับสำหรับคู่นี้ไปที่เจคอบทอมสันนี่นะครับอายุ 22 ปีสูง 173 นะครับสังกัดใจดีทรงมวยหัวจิตหัวใจบวกบูสู้ดีดีกรีแชมป์จาก Road to ONE เข้ามาชก ONE หนึ่งครั้งชนะอภิวัตรสอสมนึกนะครับ เรียกได้ว่าไฟนั้นเนี่ยโอ้โหแต่ยกแรกแต่ก็ยังเดินบทเดินเบียดเดินบี้พลิกสถานการณ์กลับมาชนะได้สุดจริงๆครับสำหรับเจ้าเจคอบทอมสันส่วนยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจนหายไปนานเลยนะครับ ก็เคยเข้ามาชกใน ONE ละครั้งหนึ่งเหมือนกันนะครับชนะเจ้าไอ้มวยพม่านะครับแต่ก็หยุดกลับไปชกรายการมวย5ยกน่าจะ3ไฟได้มั้งนะครับยอดเสกสรรเนี่ย20 ปีสูง180สังกัดรถสวยจ่าเจตทรงมวยขวามีเข่านิดๆนะครับขวายาวๆกระทุ้งแรงๆเข่านะครับแทงแบบไม่ต้องจับเลยนะครับก็ล่าสุดมีชนะต๋องขาวเพชรเหนือที่ศึกท่อน้ำไทยมาแล้วก็แพ้ยอดวิทยามา2ครั้งเลยที่ช่อง7แล้วก็ที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรนะครับ คู่นี้ชกวันคนละครั้งนะครับแล้วก็ชนะมาทั้งคู่เลยนะครับและเหมือนว่ายอดเสกสรรเนี่ยจะสูงกว่าลอยกว่าด้วยได้เปรียบด้วยทั้งชกด้วยไฟนี้ส่วนทางฝั่งของทอมสันเนี่ยได้หนาได้ใหญ่นะครับดีกันคนละอย่างคนนึงได้หนาคนนึงได้สูงนะครับคู่นี้ผมว่าจังหวะเดินของยอดเสกสรรเนี่ย น้อยไปไม่มีครับถึงมีก็ไม่มีคุณภาพตรงนี้เนี่ยคือจุดอ่อนและก็ เกมการออกอาวุธของยอดเสกสรรเนี่ยก็ยังมองว่าเป็นการดักด้วยแข้งและดักด้วยเข่าเนี่ยมองว่าขาดความเด็ดขาดและก็ออกอาวุธยังช้าอยู่นะถึงแม้ว่าเจ้าทอมสันเนี่ยจะมีความเป็นมวยไม่มากเท่าไหร่แต่จังหวะบุกเนี่ยค่อนข้างน่ากลัวครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคู่นี้ผมว่า ทอมสันน่าจะชนะคะแนนหรือจะชนะน็อกเท่านั้นครับสำหรับไฟนี้คาดว่ารูปเกมเนี่ยทอมสันน่าจะเปิดเกมบุกเข้าใส่ตั้งแต่ยกแรกตั้งแต่เสียงระฆังดังอย่างแน่นอนนะครับจุดอ่อนของเราเนี่ยก็คือ ติดดูชั้นดูเชิงแถมเจ้ายอดเสกสรรเนี่ยก็ยังบางครับไฟนี้ก็ไม่รู้ว่าจะฟิตมาแค่ไหนถ้าพูดถึงเรื่องความฟิตเนี่ยต้องยกให้ฝรั่งอย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ผมมองว่า สหราชอาณาจักรอังกฤษ ทางเดียวครับยาวๆครับ ชอบจัดขัดสวนครับวัยรุ่นนะฮะ สำหรับทีเด็ดมวยติดดาวของศึกวันลุมพินีที่134 สัปดาห์ที่134 นี้นะครับ ผม ให้ไปที่คู่ของเรนนี่บาซี่กับอิสยาตมูซาเอฟนะครับคู่นี้ผมมองไปที่อิสยาตมูซาเอฟนะครับถึงแม้ว่าอิสยาตมูซาเอฟเนี่ยรูปร่างช่วงชกจะเป็นรองก็ตามนะครับแต่ทางด้านของเรนนี่บาซี่เนี่ยมองว่าการออกหมัดเนี่ยไม่ค่อยหลากหลายมีแค่จังหวะช่วงชิงนะครับถ้าพูดถึงเรื่องวงนอกแล้วเนี่ยภาษีของอิยาสมูซาเอฟดีกว่าชัดเจนครับถามว่าเกมนี้เสียเปรียบรูปร่างช่องชก7เซนสำหรับอิยาสมูซาเอฟมีผลไหมก็ไม่น่าจะมีผลหรอกครับเพราะว่าคนที่จะใช้เข่าได้ดีเท่าวรพลเนี่ยก็คงหายากครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ผมก็ยังมองไปที่อิยาสมูซาเอฟยาวๆครับและอีกคู่หนึ่งนะครับเป็นยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจเจอกับเจคอบทอมสันคู่นี้ถึงแม้ว่าเจคอบทอมสันจะใหม่นะครับแต่ว่ายอดเสกสรรของเราก็ ขาดเรื่องของความแข็งแรงจังหวะการออกอาวุธก็ยังช้าอยู่ยังขาดความเด็ดขาดอยู่มองว่าเกมบุกของทอมสันเนี่ยค่อนข้างอันตรายครับมวยติดดาวตัวที่2ไปที่เจคอบทอมสันครับชอบจัดขัดสวนนะครับวัยรุ่น